สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวคันนี้เลย TOYOTA REVO รถตอนเดียว รถตู้เย็นนะคะ ติดตู้ MPC นะคะ คันนี้ทำความเย็นได้ถึง-50 องศานะ คันนี้ปี 2024 2.4 NT นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ ยูโร 5 แล้ว ความเย็นติดลบนะ ตู้ MPC ก็ตู้ได้มาตรฐานแน่นอนนะ ลูกค้า คันนี้ซื้อไปก็คือใช้ยาวๆเลยนะคะ อ่ะข้างในนะคะแบบนี้เลย เบาะหนังรอบคันลูกค้าคันนี้สวยสภาพดีตรงปกไม่มีช้ำนะ เกียร์ธรรมดานะคะ ระบบแอร์ manual นะ คันนี้ยังไม่ได้ติดจอมานะคะ ส่วนเลขไมล์วิ่งมาที่ 39,000 กิโล ถือว่าวิ่งน้อยนะ คันนี้ปี 2024 คันนี้ซื้อไปก็คือใช้ยาวๆนะคะ คุ้มเลย ส่วนตู้นะคะ คันนี้ตู้คันนี้ก็จะสูงอยู่ที่ ภายในอยู่ที่1.6 เมตรนะคะ ด้านใน นี่ สูง1.6 เมตรนะคะ ความสูงด้านนอกนะคะ จากตู้จนถึงพื้นจะอยู่ที่2.7 เมตรนะคะ คันนี้ อ่ะ นี่เลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ ช่วงล่างนะคะ เสริมแหนบมาแล้วนะ คันนี้บรรทุกได้ตามปกติเลย ตู้ทำความเย็นได้ตามปกตินะคะ ตู้ได้มาตรฐานนะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้เลย อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เปิดทุกวันหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาทางร้านมีบริการ เซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีนะคะ ทุกที่ทุกจังหวัดเลย ไม่มีค่าบริการใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่เลยรถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ รับประกันทุกอย่างนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไม่มีกรอไมล์นะ คันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ตัว NT ลูกค้า ตัวนี้เครื่องรุ่นใหม่แล้วนะคะ Euro 5 ก็ให้ดูเลย warranty ศูนย์ของ Toyota ได้ตามปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่านะคะ คันนี้นะ ติดตู้พร้อมใช้นะคะ ลูกค้าได้ไปก็คือใช้งานได้เลยนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจหรือทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ